โควิดชื่อเดิมเป็นซาร์สโคโรนาไวรัสแต่มันกลายพันธุ์มันเลยร้ายแรงและที่มันร้ายแรงอีกคือมันไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดานะคะมันเป็นไวรัสที่ไม่มีชีวิต แต่มันมีรหัสโค้ดเป็น อาร์ เอ็น เอ ซึ่งอยู่ในนิวเคลียสเมื่อผ่านเข้าไปในร่างกายมันจะไปหลอกให้ร่างกายก๊อปปี้สร้างตัว อาร์ เอ็น เอ จำนวนมหาศาลอยู่ในเซลล์ของร่างกาย ทำให้เซลล์ทำงานไม่ได้โควิดมันร้ายแรงเพราะว่าเมื่อได้รับเชื้อไปภายในห้าวันมันจะผ่านเข้าไปจมูกทางปากทางเยื่อบุตาและมันเป็นตัวเชื้อที่กระจายไปได้แก่ปอดหัวใจตับสมองพื้นผิวลำไส้และระบบหลอดเลือดทำให้เราเห็นคนไข้มีอาการของโรคต่างๆกันออกไปธรรมชาติของการติดเชื้อโควิดนะคะเมื่อเราได้รับตัวเชื้อผ่านเข้าไปในร่างกายจะป่วยหรือไม่ป่วยมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่ามีภูมิคุ้มกันมากน้อยแค่ไหนถ้าภูมิคุ้มกันเรามีมากดีเราจะไม่ป่วยไม่มีอาการแต่ถ้าภูมิต้านทานเรามีปานกลางเราจะป่วยแต่ถ้าภูมิต้านทานที่เรามีอยู่ในร่างกายต่ำเราจะป่วยถ้าป่วยมากก็จะทำให้มีเสียชีวิตได้ซึ่งปัจจุบันพบแล้วประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวที่จะบอกว่าเราจะป่วยร้ายแรงจะตายหรือไม่ตายคือเรื่องภูมิคุ้มกันผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และมีอาการรุนแรงคือคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำใครล่ะเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำได้แก่หนึ่งคนที่มีอายุเกินกว่าหกสิบห้าปีอันที่สองคนที่มีวิถีชีวิตไม่สมบูรณ์แบบได้แก่มีความเครียดไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ออกกำลังกายได้อากาศไม่ดีอาหารไม่ดีและอุจจาระไม่ออกอันที่สามคือคนที่มีโรคประจำตัวได้แก่โรคปอดหอบหืดเบาหวานความดันโรคไตและ